หมายนี้นะครับจะเป็นบ่อดาบ่อทรายขุดนะ โอ้โห
ลงน้ำทุกตัว ถ้าไม่ลงนี่คืออด
ที่ผมลงรูปให้ดูแล้วนะฮะในต้นคลิป
อ่า
แต่ละตัวไซส์สิบห้าบวก
สิบห้าบวก
นั่งชิวมากเลย ขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ
ครับขั้นต่ำก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดโล
เจ็ดแปดโลมีเพลิดเพลิน
ครับ
อุ้ยนี่ขึ้นขึ้นวงอยู่ตรงนี้นี่ดู
ไม่ไปไหนเลยนะตัวนี้นะ
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
ใหญ่เว้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่สวาย ปากดีเลย หาอยู่หาอยู่ ตุ่ม เอาไหม โอ้สวาย เอาโบกน้ำแล้ว ไป นี่ครับ อีโอ้
อ้วนปลา
ดูครับโอ้ วันนี้เราจะไปตามล่าหาสัตว์ใหญ่กัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม ติดตามครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราจะ พานานะนะครับ เดินทางกัน ไปตามล่าหาสัตว์ใหญ่ตามคำบอกเล่านะครับผมพอดีมี น้า เอฟ ซี นะฮะชื่อน้าบอมนะครับน้าบอม ผมเรียกน้องบอมแล้วกันนะครับก็เป็น เอฟ ซี ของเรานะฮะแล้วก็แนะนำหมายนี้มานะครับ ตอนนี้ ค่อนค่อนข้างว่าบอกเป็นหมายลับนะ ผมไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวเดินทางเข้าหมายกันนะครับ หมายนี้นะครับจะเป็นบ่อดาบ่อทรายขุดนะครับเป็นบ่อดินเก่านะครับ ปลาที่นี่ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะซึ่งเป็นปลาที่มาตั้งแต่ตอนปีห้าสี่ที่ช่วงน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ เป็นหมายธรรมชาตินะฮะแล้วมันก็เข้ามาขังอยู่ในบ่อนะครับแล้วก็ เป็นบ่อทรายขุดนะบ่อบึงกว้างเลยนะครับแล้วก็ปลาจะใหญ่มากนะครับก็อยู่ที่ ปทุมธานี เป็นบ่อดินขุดนะครับเออบ่อดินขุดก็เดี๋ยวเดินทางเข้าหมายกันครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นัดกันไว้ก็เที่ยงเจอกันนะฮะตอนนี้ผมก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเพิ่งออก <laughs> ไอ บีบีผมกับเอนะฮะวันนี้พอดีตากล้องติดภารกิจด่วนนะฮะต้องไป ไอ้ นัดกิ๊กไว้นะฮะเราก็ให้อภัยนะฮะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราเดินทางกันครับเจอกันที่หมายครับผม สู้ๆ Angler วันนี้มันต้องมีอะไรใหญ่ๆแน่นอนติดตามครับ สู้ๆ มาถึงแล้วครับ ตลาดนาโรงเกลือ อ่าจุดนัดพบเดี๋ยวเราไปรวมทีมกันก่อนนะ ไงเนี่ย ลองเลี้ยวเข้าไปก่อน เอ๊ะกูนัดมึงกี่โมง โอ้รถติด อันนี้เดี๋ยวพี่ไม่เอาขาเดินไปนะเอาไปแต่ขาตั้งอ่ะอันนี้แนะนำตัวหน่อยครับอันนี้คุณ
ครับสวัสดีครับ
คุณ อ่าบอสน้องบอมแล้วกันเนาะเออวันนี้เราจะพาไปลุยหมาย
ครับผม
ที่ผมลงรูปให้ดูแล้วนะฮะในต้นคลิป
อ่า
แต่ละตัวไซส์สิบห้าบวก
สิบห้าบวกครับขั้นต่ำก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดโล
เจ็ดแปดโลมีเจอกันแน่นอนครับเพราะรอไอ้ตัวนี้คนเดียวครับตอนนี้
ครับผม
<laughs> มึงนัดกูเที่ยงวันมึงมาตอนบ่ายโมง เอาใส่เลยใส่เลย
ไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเอารถไปคันเดียวเพราะว่า
น้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะ
แข่งยังไปซื้อเนี่ย
เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งไปก็ได้เดี๋ยวเอากระติกไปเอาที่นู่นก็ได้ครับ
เออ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 
ผมมีผมมีนะเอาน้ำแข็งไปอย่างเดียวก็ได้
ซื้อน้ำแข็งไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าหมายกันนะครับ ได้เวลาลุยแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถดีๆก่อน นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางเข้าหมายกันหมายนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหมาย จะบอกว่าสาธารณะไหม
สาธารณะครับแต่ว่าตรงที่ว่าเราจะเข้าไปคือจะเป็นที่ส่วนบุคคล
สาธารณะนะแต่ว่า ที่ส่วนบุคคลเข้าไม่ได้นะฮะแต่ว่า
อ่าแต่ว่ารอบบ่อเข้าได้หมดครับ
เราบอกเข้าได้นะฮะแต่
ใช่
วันนี้เราจะไปตรงที่ส่วนบุคคลนะครับต้องบอกไว้ก่อนก็คือ
ใช่ครับ
น้องน้องเรียกน้องแล้วกันบอมนะฮะคือเจ้าถิ่นที่นี่ก็คือเป็นคนพื้นที่เลย
ครับ ครับผม
ก็เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมานะก็พอส่งรูปมาปุ๊บไปเลย <laughs> บอกบอกทีมเลยกูต้องไปแล้วล่ะ
ใจร้อน
ตัวตัวมันเล็กมากนะที่นี่
ครับ
ไซส์โอ้
ตัวเล็กครับ
ตัวเล็กมากก็เลยต้องรีบมาเลยฮะ
เดี๋ยวเราไปตกลูกปลา
ลูกปลาเดี๋ยวมาตกลูกปลากัน
ครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าวันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับนี่คือหมายธรรมชาติเรา
ใช่ครับ
เราถือว่าได้มาลอง เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวเดินทางเข้าหมายครับ ว่าจะไปไหนมาเองเมื่อกี้
ไม่ได้ไปไหนโอ้โห
เฮ้ย นัดพี่ไว้สิบโมง บอกเป็นว่ามากี่โมง
โอ้โห
แปดโมงเช้า
รถติดมาก
นั่นน่ะ
ในกรุงเทพ
ติดอ๋อติดติดอยู่แถวไอ้นี้ใช่ไหม ตรงสุขุมวิทป่ะ
อ่าแล้วแล้วพระรามเก้า
เออพระรามเก้า
โอเคครับ
เออ
เนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายนี่ไปก็บ่อเยอะตรงไปสุดทางเลย
อ๋อนี่ก็มีบ่อ
อ่าใช่ครับจะมีประมาณสี่ห้าบ่อติดกันเลยเขาเรียกว่าร้อยไร่
โอ้บ่อร้อยไร่
บ่อร้อยไร่
บ่อ ใช่ครับบ่อปลาเข้าเข้าอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ที่
จังหวะ
อากาศและจังหวะนั่นแหละครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะใครจะมีโชคดี
ใช่ครับ
วันนี้โชคต้องเป็นของเรา ขอสักตัวหนึ่ง
แดด <laughs> ลมลมเต็มใจด้วยวันนี้ลมไม่แรง
ลมไม่แรงด้วยครับวันนี้
มามาวันนี้ไว้ใจได้อย่างหนึ่งมาเจ้าถิ่นกูไม่กลัวแห้วยังไง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ยังไงกูก็ไม่กลัวแห้วอย่างนั้นกูต้องมีตัว
ใช่
เบ็ดใครกูไม่รู้อะถือว่าได้อะนับหนึ่งหมดอะเออ
ใช่ครับวัดเลยครับนะ
ถือว่านับหนึ่งหมดอะวันเนี้ย
ให้เต็มที่ใช่ครับ
นี่ครับทางเข้าหมายนะครับ ต้องเดินลุยป่ากันนะครับ ดูหมายครับโอ้โห นี่ประมาณ ร้อยไร่เหมือนกันนะ ถ้าใส่ขาสั้นมาจบเลยนะครับหมายนี้ พันตั้งแต่ทางเข้ามาเลย โอ้ อ่าถ้าเป็นคนนอกมาจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ แต่นี้เรามีพี่ ที่เป็น เอฟ ซี พี่ศักดิ์นะครับพาเข้ามา หมายลับ อ่ะทิ้งคันแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ทิ้ง โอ้โห สุดลูกหูตา สุดลูกหูตา สวยครับ โอ้โห
ขอปลากินจะได้ถึงถ่ายกันดีๆเหนื่อยไหมกูเนี่ยเนี่ย
เหนื่อยไหม
โอเคนะเมื่อกี้เอถ่ายแล้วเราเดินทางมาถึงหมายแล้วครับก็ มันตีออกไปทางไหนทางนู้น โอเคเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ มันต้องมีตัวครับเดี๋ยวผมขอลงเบ็ดไอ้ปักเบ็ดก่อน นี่นะครับตอนนี้ลงคันเสร็จแล้วครับเรามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะ เป็นคันของผมแล้วสองคันคันเจ้าถิ่นหนึ่งคันที่เหลือเอ๋หมด มึงทำเหี้ยอะไร ดูมัน เอ๋กูยังแข็งใจเลยมึงนัดกี่โมง
เที่ยงไง
เที่ยงแล้วมากี่โมง
เที่ยงครึ่ง
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่หมายแล้วนะครับก็ ที่นี่เป็นมีชื่อไหมบอมมีชื่อไหม
เออเป็นไหม ท้ายเกาะครับ
อ่าเป็นท้ายเกาะนะครับเป็นบ่อธรรมชาติ เรียกว่าแบบธรรมชาตินานมากเลยดีกว่าแล้วก็จนกระทั่งปีห้าสี่น้ำท่วมนะครับมันก็เลยมีปลาหลุดเข้ามาอยู่ในนี้นะครับมันก็เลยทำให้ที่นี่มีปลาค่อนข้างใหญ่นะฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฟ้ามันปิดปิด อย่างนะบอมบอกปลาจะเข้าดีคือฟ้าต้องแดด
ใช่ครับต้องแดดออกครับ
แดดออก ก็มันยังไม่ออกเลยตั้งแต่เอมานะครับ ผมก็เลยรอดูอยู่เนี่ยว่าผมจะมีตัวไหมวันนี้ถ้าเกิดปลาไม่กินเอคนเดียวฮะไม่เกี่ยวเลย มันคนเดียวเดี๋ยวให้มันโดดน้ำตอนห้าโมงเย็น โดดแน่ <laughs> เดี๋ยวติดตามท่านผู้ชมมีอะไรดีแน่นอนเชื่อผม นี่ นกมันมาโฉบปลาสวาย นกขึ้น นกมันโฉบน้ำ
ผมรู้สึกตรงเนี้ยสาหร่าย
โฉบปลาสวายเลยเหรอ
สาหร่ายเยอะ ผมลงไปรื้อออก ใช่เนี่ยรอบๆปลาพาเข้าขา เอ็นสามสิบยังขาดเลย
ดีนะเราพกสี่สิบมาเราไม่ประมาท
เมื่อก่อนนี้สาหร่ายเยอะถ้าได้ปลาจะต้องลงน้ำ ลงน้ำวิ่งก่อนถ้าไม่ลงวิ่งก่อน
โอ้เห็นเอาขึ้นขนาดนี้ไม่กินก็แปลกแล้วเลย
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อผมว่าใช่ไหม
มันต้องกินดิ
ใช่
สวยพี่สวย
ลม
ไกลไป
ลมแรงดีมากอ๋อลมมันเข้าช่องนี้
ไกลกันนี่
ลมเข้าช่อง รู้ครับเป็นบ่อที่ว่าถมหมู่บ้านอ่ะ
เอาดินไปถมหมู่บ้าน
ใช่ครับ
แสดงเขายังไม่ ไม่เคยมาตกปลาเขาไม่มีไม่รู้ความสุขมันอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> นี่คนเขาก็รู้เยอะอยู่ ตอนปีห้าสี่บ้านหลังนี้เขาประกาศขายผมทำเรื่องซื้อไม่ขาย เนี่ยบ้านหลังเนี้ย ปีนี้ผมมาอยู่ครับ คน
กี่ล้านอ่ะ
ไม่รู้ว่าครับเมตรเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ไม่ขายปูร่วมเลยนะ
สบายเลยพี่เนี่ยปีนกำแพงมาเลยเนี่ย
ใช่ นั่นแหละ เจาะเลย
ใช่ครับประตูเลยเปิดปิด
เจาะทำประตูเลย
แต่ไม่เอาแตกตรงนี้นะ
มันน่าจะแตกตรงนี้แหละ
เอาแตกที่น้ำ
ไม่อันนี้คันสั้นไม่ได้คาดหวังกับมันมากอ่อยๆไว้
คาดหวังสิ
โอ้ยพอดีเลย
บอกแล้วเดี๋ยวมาแตกตรงนี้
แตกตั้งแต่นี่เลย
ผมก็ยังลุ้นอยู่ฝั่งนี้อยู่นะ ไม่มีสิ
ปั้นหลวมมากนั่นก็แตก
ไม่กินเลยนะยากเลยอะ ฝั่งที่ว่านี้เอามาเนี่ยที่เขาเอามาเอาไว้ตกปลาหมอตะกับ เขามาตกปลาหมอตะกับ อ๋อ เล่นปลาหมอตะกับ
นี่นะครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะฮะเปลี่ยนเหยื่อกันชุดที่สอง อันนี้เราตีขนมปังล้วนนะฮะอันนี้น้าบอมก็ตีไปแล้ว คาดหวังไหมน้าบอม
หวังครับ
หวังนะเราต้องมีหวังเสมอ
ยังไงวันนี้มันต้องได้
ใช่ขอแค่เหยื่อลงน้ำแดดมาแล้วฮะท่านผู้ชม จากเมื่อกี้แดดไม่มีโอ้โหแต่เมฆก้อนนี้มันมาอีกแล้ว เมฆสวยมากชิลมากครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากฮะเดี๋ยวเรามาดูน้องเอกัน หลังจากที่คลิปเทโพไปแล้วมีคนชมเอเยอะมาก หลายคน <laughs> ว่าไงครับ
มือสมัครเล่นครับ
มือ
มือสมัครเล่น
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมอยากเห็นอยากเห็นปลาครับ
จังหวะนั้น อยากเห็นปลาแล้วเกิดเราก็
กล้องกล้องมันเห็นไม่เต็มตาไงครับ
อ๋อเขาเขาเลยชมเอกันเยอะเลย
เออ
<laughs> ต้องบอกว่าเอจริงๆเอไม่ใช่มือตากล้องนะเอเป็นคนตกปลานะครับ
ใช่ไม่ใช่กล้อง ใช่ครับ
วันนั้นเรามีสองคนตากล้องเราไม่อยู่เนาะเราก็ต้องช่วยกัน
ใช่ครับ อ่า
คนตกปลาก็ต้องดูปลาไงแล้วกล้องเขาก็เลยไม่ได้กดคนก็เลยมาคอมเมนต์ชมเอเยอะมาก เออต้องคน
เดี๋ยวปรับปรุงครับเดี๋ยวปรับปรุง
เออเดี๋ยวคนที่เป็น FC พันธุ์แท้จะรู้นะฮะว่าเราทีมตกทีมตากล้องก็มีแค่พี่นูน
ใช่ครับ
นะครับเออมันก็อยากเห็นปลานะ
ปลา
โอ้อย่าไปว่าน้องเขาเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย น้องมันก็จะขายให้ก็ดีแล้วดิ สนุกสนุกไปนะฮะถือว่าวันนี้เป็นไง
ผมชอบมากเลยบรรยากาศ
ได้บรรยากาศนั่งชิลมากเลย ขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับวงยังอยู่เลย ที่นี่มีใหญ่แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมลงภาพให้ดูไปแล้วนะครับก็ น้ำบอมเขาให้ภาพดูโอ้โหใหญ่ อยู่ที่จังหวะนะฮะตอนแรกก็มีคนมาตกกันฝั่งนู้นเยอะแยะเลยฮะตั้งแต่ผมมากันเขาเก็บคันกลับมาหมดแล้ว
นู้นร้อนครับ
ร้อน
มีที่ร่ม
หมายธรรมชาติเข้าตกได้นะฮะนี่ครับ ปลาใหญ่มากนะฮะที่นี่แต่ว่าหาทางเข้ากันเอาเองเพราะผมไม่รู้ ไม่รู้จริงๆครับอันนี้จะบอกว่าห่วงหมายเลยผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ก็มีน้าบอมนี่แหละเป็นคนพาเข้ามาฝั่งนี้นะครับก็เขาก็นั่งกินเบียร์อยู่คนเดียวผมไม่เคยได้กินนะท่านผู้ชมที่เห็นในภาพไม่ใช่ผมนะไม่เกี่ยวกับผมเลย ผมเป็นคนดีพ่อแม่ให้อภัยผมเสมอ รอดูกันว่าวันนี้เราจะมีดึงหรือไม่นะครับ อะไรก็เป็นไปได้นี่ฮะโค้งน้ำตรงนี้นะครับมันออกไปเชื่อมกับเจ้าพระยา มันจะต่อไปสุดนู่นเลยครับแล้วก็มันจะเชื่อมเจ้าพระยาเข้ามามันก็เลยเป็นแอ่งน้ำตรงนี้ ที่นี่นะครับเป็นบ่อดินขุดเก่านะครับมันจะเชื่อมมาทำหมู่บ้านนะฮะเนี่ยฮะเป็นหมู่บ้าน นะครับบรรยากาศดีครับชิลมากเพลิดเพลิน โอ้ยขึ้นขึ้นวงอยู่ตรงนี้นี่ดู
ขึ้นไม่เป็นไรครับแบบเนี้ย
โอ้ตายตายมีปืนไหม
<laughs> ปืนมารออยู่
เออ เออแหแหไม่น่าจะทัน แหมันเร็วอ่ะเดี๋ยวดูนะบอมตีเหยื่อ นี่ต้องให้เจ้าถิ่นตีให้ดูฟาบ ที่นี่ต้องหวดไกลสุดแรงเกิดนะฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะครับอันนี้ชั่วโมงแรกผ่านไปละ เรามีเวลาถึงประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งครับวันนี้พอละ นี่แหละครับพามาดูธรรมชาติสวยๆกับบ่อธรรมชาติอีกที่หนึ่งที่สามารถตกปลาได้นะฮะแต่ว่าต้องเข้าฝั่งนู้น นะฝั่งที่ผมมาด้านนี้เป็นฝั่งสงวนสิทธิ์นะครับเพราะว่าเป็นของหมู่บ้านเขาคนอื่นเข้าไม่ได้ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ใช่ครับสวยมากผมชอบมากเลยบรรยากาศชิวๆ เขาก็นั่งจิบน้ำปานะไปผมก็กินแต่น้ำเปล่า เออ ติดตามครับท่านผู้ชม
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิ พลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ห้าโมงแล้ว มุฟกี่โมงเนี่ยห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งก็ได้
อืม
สักครึ่งชั่วโมง
สักครึ่งชั่วโมง
อ่า
ถือว่าสุดแล้วล่ะ
สุดแล้ว
ทำดีสุดละ ไม่มีต่อไม่มีปลา
ไม่มีอะไรเลยข้างล่าง ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเลยปลาก็ปลาก็ไม่เข้าเงียบหมดเลย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึงเวลาประมาณห้าโมง เงียบครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบจริงๆก็ ใช่ไม่มีแก๊กไม่มีคลิกไม่มีกรักจริงๆวันนี้นะนะที่มาตกฝั่งนู้นนะครับก็ กลับกันหมดแล้ว เมื่อวานมาก็มีคนเข้ามาก็เงียบ จังหวะเรามาลมแรงด้วยแล้วก็ฟ้าปิดนะฮะตอนแรกแล้วก็แดดเพิ่งเริ่มออก อะไรก็เป็นไปได้ครับหมายธรรมชาติเดี๋ยวสู้กันอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ดูว่าถ้าเกิดไม่ยังไงก็มูฟฮะเพราะว่าเราต้องเดินทางกลับเราอยู่ไกลนะฮะนครปฐม ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงอะไรก็เป็นไปได้ครับ อะไรก็เป็นไปได้ภายในสามสิบนาทีนี้คอยดู ไม่ดึงเดี๋ยวผมเอโดดน้ำ ตั้งเป้าแล้ว เฮ้ย สู้ๆ
โดนน้ำเหรอ
เอ๋มันจะว่าไงเอ๋เราตกลงกันแล้วนะ เฮ้ย ไม่กิ้งโดดนะ เฮ้ยแต่มุมเอ๋สวยมากเลยว่ะแสงสวยมาก เหมาะกับการเอ๋พาเด็กมานั่งดิ้ง เก้าร้อยที่เช่ามาคืนนั้นว่าไง อืม พันหนึ่งเหรออ๋อเบนฟังเอาเองเด้อพี่ไม่ได้พูดอะไรนะ มันพูดเอง โทรไปไม่เคยว่างอ่ะกลางคืนไม่ค่อยรับสายติดอะไรบอกติดดิ้ง เออเครียดว่ะ ว้าว โอเคโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันเนาะอันนี้ต้องยอมรับเลยเอมาก็ตอนนี้นะฮะเวลาห้าโมงครึ่งนะครับตามที่คุยกันไว้ก็
ครับ
เราคงถึงเวลาพักแล้ว นะครับเอโดดน้ำ
<laughs> พี่เอบอกจะดีเหรอ
เป็นไงบ้างอ่าอ่านะบอมแนะนำเลยว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้
เออ วันนี้น่าจะเป็นที่อากาศด้วยครับ เพราะว่าช่วงเช้าอากาศปิดแล้วเพิ่งมาเปิดนิดเดียว
อากาศปิด ปิด
พอเปิดปุ๊บลมมาทีเนี้ยอุปสรรคเลยลมแรงครับ
อ่า ลม มามาลมมาแรงมาก ครับก็ที่นี่คือบึงธรรมชาติมันมันยากนิดนึงนะครับในการที่
ครับผม
จะเล่นปลาใหญ่ๆมันไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆเนาะโอ้โหมีมีหลายคนเข้ามาเฝ้ากันแล้วกลับกันไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ เข้ามาเฝ้าเยอะ
วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้พานานะมาเจอหมายธรรมชาติอีกที่หนึ่งที่มีปลาใหญ่อย่างที่ผมลงภาพให้ดูนะฮะน้าบอมเขาได้ไปเยอะมากนะครับบอกเลยว่าอลังจริงที่นี่ไซส์ สิบบวกแน่นอน
ไซส์สิบบวกหมดครับ
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้จังหวะเราไม่ได้จริง
ครับผม
เราไม่ได้มาถมกันเลยนะครับบอกเลยว่าเราตกปลาแบบมา
อันนี้มาเลย
มาเลย real real time จริงๆครับน้าบอมส่งภาพไปผมมันก่อนปุ๊บผมก็มาเลยอ่ะนัดกันเลยอ่ะมาลุย
อ่า อ่า
นี่แหละคือการตกปลาหมายธรรมชาติ
เดี๋ยวต้องมีซ้ำครับนะ
มีซ้ำมีซ้ำเมื่อไหร่ที่เข้าเดี๋ยวผมจะมาอีกรอบนึง
ครับ เดี๋ยวต้องดูแดดดูลมดูฝนครับผม
ดูจังหวะอ่าดูแดดดูลมด้วยลมแรงที่นี่ลมแรงคือไม่ค่อยกิน
ครับผมไม่กินเลย
อืม
ถ้าลมแรงนี่คือปลาจะถอยหมด
ระแวงนะเหมือนมาระแวงนะฮะแล้วก็แดดฟ้าปิดก็ไม่กิน
ระแวงเลยครับ ไม่กินครับ ต้องแดดออกแล้วลมนิ่งๆครับ
เอ่อต้องแดดออกแดดแรงๆลมนิ่งๆนะครับบอกเลยใครมาหมายนี้นะครับ ก็ต้องเล่นเขาเรียกว่าต้องใช้เทคนิคกันนิดนึงนะฮะต้องศึกษาในเจ้าถิ่นจริงๆเขาจะตกตกเป้าประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็วันนี้เป็นไงบ้างเอ๋
ก็ดีครับผมชอบบรรยากาศ
ได้บรรยากาศ
โอ้
ถือว่าพานานามาเสพบรรยากาศแล้วสวย
บรรยากาศ
ใช่
จริงครับมันได้ได้บรรยากาศบึงใหญ่มากนะผมว่ามีเป็นร้อยไร่อ่ะที่เนี่ยร้อยไร่แน่นอน
ร้อยไร่
ใหญ่มากนะฮะก็วันนี้
อย่างถ้าเกิดถ้าเกิดใครมานะ
ไม่มีจริงไม่มีตัว
ใครมาถ้าเกิดเจอเรือเจออะไรนะครับ เก็บเบ็ดกลับบ้านเลย
เออเอาเจอเรือนี่ไม่ต้องเลยใช่ไหม
<laughs> ปลา ครับผมถ้าเกิดเจอเรือเจอพวกลงขายนี่ปลาไม่เข้าแน่นอน
ไม่เข้าแน่นอน ระแวงนะมันเหมือนตื่นเออ
ระแวงครับปลาตื่นปลาใหญ่
นี่แหละปลาใหญ่ที่นี่มันใหญ่นะฮะคือปลาพอไซส์มันใหญ่เนี่ยมันจะเป็นปลาที่ระแวงมากกินยากมาก
ครับ
ถ้าเกิดมาตกที่นี่ก็เป็นต้องต้องตะกร้อวิ่งนะตะกร้อวิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตะกร้อตายเนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึง
ตะกร้อวิ่งครับ ครับ
อ่าโอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรละมันไม่มีจริงๆ
ครับ ครับเดี๋ยว
เฝ้าเฝ้ากันมาหลายชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงกว่า
ใช่ใช่ ครับผม
ไม่ไม่กระดิกเลยก็เอางี้นะฮะก่อนอื่นนะขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านนะครับคอยกดติดตามคอยกด
ใช่
subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าดูว่าจะพาไปที่ไหนต่อครับ
ครับ
ที่นี่ไม่แก้มือแน่นอนรอรอเข้าอีกทีเดี๋ยวมาเจอกันโอเควันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเย้
ใช่ใช่ ครับครับ
วู้เจ็บจริง ได้
เดี๋ยวต้องมา เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ต้องมาต้องมาต้องมีซ้ำ
test ไปก่อนเลย
ถ่ายหมุนกล้องเออ
test ไปก่อนเลย
ต้องมาเราต้องมา ดูเอา ก็วันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงจุดที่เราต้องเรียกว่า พอเท่านี้ วันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมที่ได้มาพบเจอธรรมชาติแบบนี้ ผมบอกเลยว่า มันคือที่สุดแล้วครับ ถึงแม้วันนี้ผมจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ผมต้องกลับมาแก้มือใหม่แน่นอน ผมสัญญาว่าผมจะต้องได้ตัวหมายนี้ให้ได้ ผมเชื่อเสมอครับว่า ไม่มีใครหรอกครับที่จะสมหวังทุกครั้งในการตกปลาหมายธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะผิดหวังทุกครั้งกับการตกปลาหมายธรรมชาติเช่นกัน ถึงแม้ผมจะไม่ได้ตัว แต่ผมก็ยังสู้และยิ้มได้เสมอ เอาไว้คราวหน้าแก้มือใหม่ คอยติดตามชม ว่าจะได้ตัวหรือไม่ ติดตามไปด้วยกันนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London.